เอาล่ะ สนุกไหมครับ สนุกเนาะ โอ้โห เวลาผ่านไปเร็วมากนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเพลงสุดท้าย ดีใจที่ได้กลับบ้านแล้วฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนที่มาฟังเพลงผมในวันนี้นะครับมาสนุกด้วยกันมาเต้นด้วยกันมาร้องด้วยกันนะครับ หลายคนก็วันนี้ก็พาลูกหลานมาด้วย พาครอบครัวมา พาคนที่ผมรักมา พาเพื่อนๆมา ดีใจที่ได้เจอกันนะครับ หลายคนไม่เคยเจอผมเลย ไหนใครที่ไม่เคยเจอผมบ้าง โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากเนื้อฝากตัว ฝากหัวใจด้วยนะครับผม ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษนะครับละครคนละเดี๋ยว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 อันนี้อันนี้ไม่คนละเรื่อง อันนี้กรี๊ดคนละเรื่อง ถึงผมจะไม่หล่อเหมือนเจมมา อะไรต่อดีวะ แต่ผมก็มาเต็มนะครับผมอ่ะ วันนี้ก็มาถึงเพลงสุดท้ายแล้วนะครับขอบคุณ Zpell and Future Park Grand Splendor Cost ทู นะครับวันนี้ที่ให้โอกาสกันนภัทรได้มีโอกาสมาสร้างความสุข ความสุขไหมครับวันนี้มีความสุขไหมฮะขอบคุณมากผมเองก็มีความสุขครับที่ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนแล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าคงได้เจอกันใหม่ขอบคุณ Future Park ที่ให้โอกาสผมหลายๆครั้งที่มาร่วมงานกับทาง Future Park แล้วก็เชื่อว่าอนาคตคงได้ร่วมงานกันอีกบ่อยๆนะครับผมพรุ่งนี้ก็ยังมีงานอีกนะฮะยังมีคอนเสิร์ตไปเรื่อยๆทุกๆวันนะครับผมพรุ่งนี้มีใครมาฮะปามี่มานะครับใครอยากจะมา dance แล้วก็มาสนุกสนานกับพี่สาวผมก็มาได้พรุ่งนี้นะครับเวลาประมาณนี้แหละนะครับเวลานี้ก็มาเจอกันได้เพลงสุดท้ายเพลงนี้มอบให้กับทุกคนนะครับผมหลายคนจะรู้สึกยังไงในวันนี้ไม่รู้ก็ตามแต่เท่าที่รู้คือฉันรักเธอครับเธอจะยังไงไม่รู้เท่าที่รู้คือฉันรักเธอรักมันคงเสมอมานานแล้วฉันมันเป็นคนแบบนี้เท่าที่มีก็แค่หัวใจเธอจะมองกันแบบไหน
ไม่รู้เลย
เข้ากันจังเลย
เป็นเพราะตัวฉันมันโง่เกินไป เจ็บแค่ไหน กับคำว่ารัก เธอไม่ใช่คนเดิม ไม่ใช่คนที่เคยรู้จัก ฉันก็ยังจะรักเธออยู่อย่างนี้ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย หากวันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรักเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพื่อวันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย หากวันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรักเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพื่อวันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ เธอจะยังไงไม่รู้ เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ I love you.
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ ขอเสียงกับวงฟิวเจอร์ด้วยนะครับผม
ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ กันนภัทรอินใจเอื้อค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้พักดื่มน้ำก่อนนะคะ ดูน่าจะเหนื่อยแล้ว คนข้างล่างดูเหนื่อยกว่าค่ะ เพราะว่าส่งกำลังใจขึ้นมานะคะ แทบอยากจะลงมาอุ้มเลยทีเดียว
ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวพูดคุยกันนิดนึง ต้องถามว่าตั้งแต่ที่เป็นเดอะสตาร์ก็มาที่นี่แล้วก็มาทุกปี
ได้ครับ ครับ ใช่ครับ
หก ปีที่แล้วกับวันนี้มันต่างอะไรกันบ้างไหมคะ
โอ้โหต่างกันมากครับหกปีที่แล้วผมยังพูดไม่เป็นเลยครับ
ค่ะ โอ้
หลายหลายคนที่ดูผมตอนประกวดเดอะสตาร์ปีหกก็จะรู้ว่าผมเป็นคนที่ขี้อายมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีความมีความขี้อายแล้วก็มีความไม่ค่อยกล้าพูดอยู่ แต่พอเรารู้ว่าเราพูดได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยพูดเยอะ
หกปีผ่านไป พูดได้ พูดเยอะ
ครับผม
แล้วไม่หยุดพูดเลยใช่ปะ
ก็หยุดบ้างครับผมนะครับเพราะจริงๆแล้วผมเองก็เป็นคนที่เป็นไม่ได้เน้นแบบตลกมาก
อ๋อหยุดบ้าง อ๋อ
คือเน้นหล่อหล่อแล้วก็หน้าตาดี
เออว่าแล้วแหละว่าแล้วแหละว่าแล้วแหละ
เดี๋ยว
คือ
เดี๋ยวคนก็เอาเขียนไปเขียนด่าผมอีก ทำไมพี่กันเขาชอบชมตัวเองจัง
เอ
เพราะว่าไม่มีใครชมผมผมเลยชมตัวเองนะ
อ คือต้องบอกก่อนว่าแรกๆที่ติดตามก็คือเสียงหวาน
ครับ
มาดูหน้าใกล้ๆ หน้าหวาน
อ๋อ
พอเสร็จปุ๊บ ปากหวานด้วยใช่ไหมคะ
ปากหวานเลยฮะ
ปากหวานด้วย
ชิมแล้วเหรอฮะ
นี่ คุณ คุณพูดแบบนี้มองแบบนี้ เดี๋ยวแฟนคลับคุณก็เกลียดดิฉันอีกอ่ะ
อ๋อครับ
อันนี้คือเป็นสไตล์ของเขา
ครับ
สรุปแล้วสามอย่างอะไรหวานกว่ากันคะ อะไรคะ เสียงทางนี้นะคะ คุณแม่บอกปากหวาน อยากชิมไง ข้างล่างอยากชิมด้วย
ได้ครับ
เออ อ่ะ เดี๋ยวไว้วันนี้นะคะ ให้กันได้อวยพร Zpell แล้ว Future Park จริงๆมีแอบอวยพรไปบ้างแล้ว แต่ว่าปีนี้ครบรอบ
ใช่ครับ
ยี่สิบเอ็ด ปีถ้าเป็นชายหนุ่มก็พร้อมแต่งแหละ
ครับ ก็พอกับผมแหละ
ประมาณ
นะครับของผมก็เนี่ยเพิ่งไป
เพิ่งเกิดมาไม่นาน
เบญจเพสมา
จริงเหรอ
จริงๆนะครับอ๋อพอดีหน้าผมไปเร็วก็เลย
ค่ะ
ขอบคุณที่เห็นด้วยนะฮะขอบคุณที่เห็นด้วย
ไม่ได้ว่า ไม่ได้พูด
แม่
ดิฉันไม่ได้พูด เออทุกคน
อะไรที่เป็นความทุกข์ของผมเขาจะดีใจหมดแหละ
เออ
แฟนคลับผมนะก็
เขาเขารัก เขารัก
ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ Zpell and Future Park ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ให้ทุกคนมีความสุขนะ
ค่ะ
มอบความสุขจริงจังมากๆ ทั้งเรื่องของการให้ทุกคนมาช้อปปิ้งกันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นทุกคนมาเดินเล่นดูหนังฟังเพลงต่างๆ ซื้อของต่างๆ แล้ววันนี้ก็
ค่ะ
มอบความสุขด้วย หาศิลปินมาให้ทุกคนได้ happy กัน ก็ขอให้ทุกคนได้ happy มากๆกับ Future Park และขอให้ Future Park แล้วก็ Zpell นะฮะอยู่คู่กับพวกเราไปนานๆแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับอยู่กับคนไทยไปเป็นร้อยๆพันๆปีเลยครับผม
ค่ะ ขอบคุณกันนภัทรค่ะ
ขอบคุณมากนะครับผม
เดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะลากันไปขออนุญาตอีกหนึ่งครั้งช่วยเซลฟี่กับทาง
ครับ โอ้ได้ครับ
แฟนๆที่อยู่ตรงนี้ด้วยได้ไหมคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มานะคะ
ครับผมยินดีครับ
เชิญค่ะ ไหวอยู่นะคะ ไหวอยู่ย่อได้ย่อได้เนาะเอาล่ะสำหรับในตอนนี้นะคะ
ไหวครับไหวครับ ถ่ายรูปด้วยกันนะถ่ายรูปด้วยกัน
ถ่ายรูปได้นะคะ ยิ้มได้ยืนได้นะ ยืนได้ยืนได้ เอายืนหรือนั่งดีคะ แฟนคลับยืนได้ค่ะ แฟนคลับยืนได้ ไฟพอนะคะ
ยืนได้ไหมครับเหน็บกินไหมครับเหน็บกินไหมเหน็บกินได้นะ
ยืนยืนไหวไหมคะ ดูดีเขาน่ารักมากคือไม่มีใครกล้าลุกจากเก้าอี้ไง เพราะเราบอกไว้ตั้งแต่ต้นว่าอย่าอย่าลุกมานะคะ ประจำที่ตัวเองยืนได้นะคะยืนได้นะคะเฮฮากันได้ไฟตกไหมเห็นไหมคะ
ด้านหลังอยากถ่ายรูปด้วยกันไหมครับ เดี๋ยวลงไปถ่ายด้วยนะ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ซ้ายขวา
เดี๋ยวเจ๊
ค่ะ ยังไงคะ ยังไงคะ อ๋อ ขอเป็นสามด้าน ขออนุญาตทีนะคะน้องกันเชิญค่ะ
โอเคสามด้านครับ
เอาแบบใกล้ชิดใกล้ชิดนะคะ จากตรงนี้ ยิ้มหวานกันไปนะคะ คุณจะได้ออกในสื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram ของเขาในแฟนเพจนะคะ Future Park Society แล้วก็ Zpell ด้วยอะตรงกลางตรงกลางใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ ครับพี่ อ่าด้านนี้บ้าง
เชิญค่ะ
ด้านนี้ก่อนฮะ
อันนั้นขวาก่อนนะคะ เชิญค่ะ
อ่าชูไม้ชูมือได้นะครับผมมา
น่ารักกันมาก ป้ายไฟที่จ้างมาก็ยกกันอย่างดี เอาไม่ได้จ้างนะคะ น่ารักที่สุดสวยมากภาพนี้สวยจริงๆ สวยจริงๆ ไปติดตามด้วยนะ เห็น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 ป้ายไฟอ่ะ
เห็นนะฮะ
<laughs>
ขอบคุณมากอ่ะตรงกลางหน่อยตรงกลางหน่อย
ค่ะ ตรงกลางค่ะ ตรงกลางค่ะ คือต้องบอกว่า
วี ไอ พี ของเรา
วี ไอ พี ค่ะ ตรงกลางนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ผมนั่งอยู่
<laughs> พาญาติผู้ใหญ่มาด้วยนะคะ
อ่าแม่ส่งให้มาหน่อยฮะ
น่ารักมาก กล้องเก็บภาพกว้างได้ค่ะ แต่กว้างไม่ถึงตรงนี้ไง กว้างตรงนู้น <laughs> เห็นยังไงก็เห็นค่ะวันนี้ต้องขอบคุณด้วยแฟนคลับของกันทุกคนน่ารัก ทุกคนที่มาเชียร์เขาที่นี่ ทุกคนน่ารักมากเลยนะคะ แบบมาแบบน่ารักอะไม่เคยเห็นแฟนคลับที่เรียบร้อยเลยขนาดนี้มาก่อน
ใช่ ใช่ครับเพลงไหนที่เขาร้องไม่ได้เขาก็แบบเขาก็อยากร้องอ่ะเขาก็ทำปากมั่วๆไปแต่เราก็รู้สึกว่าเออเขาเขาอยาก
เออ ก็มุมมิบมุมมิบมุมมิบกันไปอะไรอย่างนี้นะคะ
มีส่วนร่วมมากๆใช่ครับน่ารักมาก
และเชื่อว่าคุณก็จะรักผู้ชายคนนี้นะคะ และผู้ชายคนนี้ก็น่าจะมาที่นี่ในทุกๆปีด้วย ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกันด้วยคะ
ขอบคุณมากครับผมเจอกันใหม่นะคร่ับขอบคุณครับสวัสดีครับ